สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของไม้เมทากรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน วิธีการวาดสัดส่วนของผู้หญิงกันนะครับ วิธีการวาดสัดส่วนของผู้หญิงนี่ก็ง่ายๆนะครับผม ผมจะมาสอนแบบละเอียดและเข้าใจง่ายนะครับผม อย่างแรกเนี่ย สัดส่วนร่างกายคนเราเนี่ย จะมีรูปร่างคล้ายๆกับ สามเหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมหัว นี่ แล้วก็แขนตรงนี้ใช่ไหมเออ ตัวคนเราจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เออใส่ นี่เข้าไปอย่างนี้ ใช่ครับ ตัวคนเราเป็นจะเป็นประมาณนั้นครับผม นั่นแหละครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวาดแบบผู้หญิงกันก่อนนะครับ วิธีวาดสัดส่วนของผู้หญิงเนี่ย ง่ายๆนะครับผม อย่างแรกก็วาดหัวไปเลยนะครับ ตามที่ผมเคยสอนในคลิปที่แล้วนะครับ วาดยังไงนะครับ อืม นี่ครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ หัวของผู้หญิง ไปใส่อย่างนี้ไป หลังจากนั้นก็เติมส่วนคอเข้าไปครับผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ขีดเป็น แบบนี้ไปก่อน เพื่อให้รู้ว่านี่คือตรงไหล่นะครับ อันนี้คือไหล่ ให้รู้ว่าตรงนี้คือตำแหน่งของไหล่ เส้นนี้มันคือไหล่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการขีดให้มันเป็น สามเหลี่ยมคางหมูเลย อืม ขีดให้มันเอียงเข้ามาอย่างนี้ ให้เส้นมันเอียงเข้ามานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ วงอย่างนี้ครับ จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผม ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าท้องมันอยู่ช่วงไหน ไอ้ส่วนวงกลมอันนี้จะเป็นส่วนท้องครับผม ผมก็ขีดลงมาอย่างนี้ นี่ครับ เนี่ยจะได้รู้นะมันจะเป็นส่วนท้องไอ้ส่วนเนี้ย อืม หลังจากนั้นก็เพิ่มรายละเอียดตรงคอนิดนึงนะครับ อืม ใส่ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงหลังคอตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ วาดตรงแถวขานะครับ ก็คล้ายๆกันเลยครับ สามเหลี่ยมคางหมู แต่เป็นแบบกลับด้านนะครับ กลับด้านนะครับ ก็คือแบบนี้ครับผม จริงๆมันต้องแบบนี้นะฮะ แต่ผมทำเพื่อรวดเร็ว ผมจะทำ นี่ครับ ทำแบบนี้ สามเหลี่ยมคางหมู แต่เป็นสลับอีกด้านนะครับ ผมอธิบายไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่แล้วก็ขีดวาดแบบนี้มานะครับ แล้วก็เติมขาเข้าไปเนาะ นี่ประมาณนี้ครับผม ตัวขา ขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบ ชิดอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ชิดแบบนี้นะครับ ก็เว้นเว้นมาบ้างนะครับ เว้นมาบ้างนะครับ ขาไม่ได้แบบจะชิดอะไรขนาดนั้น ขาคนเราเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็มาวาดส่วนแขนกันเลยนะครับ ส่วนแขนเนี่ย เอ่อ ผมจะวาดแบบนี้ครับ ส่วนแขน อืม แล้วก็วาดตรงนี้ คนที่ดูอยู่ก็สามารถวาดตามได้นะครับ วาดตามแล้วดูไปด้วยนะครับ วาดแล้วดูไปด้วยก็คือวาดตามแล้วดูไปด้วยนั่นแหละครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เออ เพิ่มตรงความเป็นวงกลมเข้าไปนะครับ มันจะได้ดูเป็นไหล่ อืม แล้วก็เติมรายละเอียดของตัวเข้าไปนะครับ อืม ให้มันดูเป็น อนาโตมีขึ้น อืม ประมาณนี้นะครับผมตัวของผู้หญิงเนาะ หลังจากนั้นก็เติมรายละเอียดอะไรก็ได้ครับผม เติมนมอะไรอย่างเงี้ย เติมไป เออ เติมนม อืม ประมาณนี้ครับผม ตัวของผู้หญิง แล้ววิธีวาดแบบมุมอื่นมีไหม ก็มีนะครับผม วาดแบบมุมอื่นอย่างเช่น มุมเฉียง มุมเฉียงนี่วาดยากสำหรับผมนะฮะ วาดยาก ฝึกมานานมากเลยครับไอ้มุมเฉียงเนี่ย แต่ว่าผมก็ได้เรียนรู้มาแล้ว รู้เทคนิคมาแล้ว วาดมุมเฉียงนี่ใช้เทคนิคเยอะอยู่นะครับ อ่า อย่างแรกก็ลงวงกลมไปก่อน วาดหัวไปก่อนครับ อืม แล้วก็ให้มันเฉียงแบบนี้ ผมก็เคยสอนวาดหัวเฉียงไว้แล้วใช่ไหมครับ ก็ทำตามได้นะครับ นำมาใช้กัน หลังจากนั้นเนี่ย การวาดมุมเฉียงเนี่ย จะสังเกตเห็นไหมครับ ตรงเส้นเนี่ยมันจะอี มันจะแบบเอ็นไปทางนี้ ทาง ทางด้านซ้ายนิดหนึ่งครับ ก็คือจะให้มันหันไปทางนี้ไง ก็เส้นก็ไอ้นี่ไปนิดนึง หลังจากนั้นนะครับ เติมคอเข้าไป คอผมไม่ได้จะเอาแบบตรงอย่างนี้นะครับ คอของผมเนี่ยมันจะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะอย่างนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ไหล่ เส้นไหล่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ความ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่เส้นโค้ง เออ ให้มันโค้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนกันเนาะ แบบสามเหลี่ยมคางหมูเหมือนกันเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่หน้าท้องเหมือนที่ผมเคยทำ ตอนนั้นเลย ใส่หน้าท้อง อืม นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเติมคอก็เลยก็ได้นะครับ เติมคอเลย เพราะรีบเติมคอมันจะดีนะครับ ถ้าเกิด ไม่รีบเติมคอเนี่ย มันถ้าเกิดวาดไปถึง ถึงแบบจนถึงขาแล้ว แล้วเรามาเติมคอที่หลังแล้วมันไม่สมบูรณ์แบบอะเนี่ยคือแก้ยากแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ วาด กลมๆตรงแถวนี้นะครับ แถวหลังนะครับ ผมอธิบายไม่ค่อยถูกก็วาดตามกันไปนะครับ จะได้รู้เรื่องนะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ อืม ไปตรงนี้ผมก็จะ ขีด อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติม หน้าท้องเข้าไป อืม แล้วก็ อย่างนี้เลย ใส่ขา ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า อ้าว แล้วทำไมทีมมุมนี้ไม่เห็นจะเว้นอะไรเลย ซึ่งมันเป็น มันก็ มันต้องเว้นเฉพาะหน้ามุมตรงอะครับ ไอ้มุมอื่นไม่ต้องเว้นหรอกครับ เพราะว่ามันมีมิติของมันอะ ก็คือ ต้องทำความเข้าใจนะครับ ขาเนี่ยมันบังไอ้นี่อยู่ มันก็เลยทำให้แบบมันดูแบบ ไอ้นี่กันนะครับ ก็คือขาไอ้ตัวเนี้ยมันบังอยู่ มันบังอยู่ มันก็เลยดูเป็นแบบไอ้นี่ ดูซ้อนกัน ดูทับกันเนาะ อืม หลังจากนั้นก็เติมแขนเข้าไปนะครับ อย่างแรกผมจะวาดหัวไหล่ แล้วก็แขนเข้าไป อืม ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มความโค้งให้มันนะครับ ให้มันดูเป็นไหล่มากขึ้นเนาะ เออ แบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ลบได้เลยนะฮะ ไอ้ตรงมุมโค้งที่ผมร่างเอาไว้เนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมคางหมูเลยเนี่ย เออ แล้วก็เติมรายละเอียดเข้าไปฮะ เติมนมอะไรก็เติมไปเนาะ นี่ครับประมาณนี้ อืม เติมแขนตรงนี้ไม่ต้องเติมแล้วกันเออ จะได้เห็น แค่นี้พอ อืมประมาณนี้ครับผม สรุปง่ายๆก็คือ การวาดตัวผู้หญิงเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงส่วนสามเหลี่ยมคางหมูเนี่ย ส่วนข้างบนเนี่ย มันจะต้องเล็กกว่าไอ้ส่วนข้างล่างครับผม ก็คือประมาณว่าไหล่ผู้หญิง ไหล่แคบ ส่วนขาบริเวณก้นนี่จะกว้าง มันจะมีความกว้างขึ้น แต่ถ้าเป็นผู้ชายกลับกันเป็นผู้ชาย ผู้ชายตรงไหล่มันจะ กว้าง ตรงแถวขาก็จะแคบ ประมาณนี้ครับผม ดูง่ายๆเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ระหว่างตัวผู้ชายกับผู้หญิง ซึ่งไปสังเกตแบบ สิ่งรอบข้างก็ได้ครับผม สังเกตคนอะไรนู่นนี่นะครับ สังเกตเยอะๆนะครับ จะทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ว่าตัวคนเป็นยังไง อนาโตมีเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วใครชอบวิธีการสอนแบบนี้ก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับ ผมจะได้นำมาใช้ อยากให้ผมสอนอะไรก็บอกได้นะครับ ผมจะได้นำมาใช้นะครับ ผมจะได้นำมาสอนเนาะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ